เคยสงสัยกันไหมครับว่าปืนใหญ่ราชาแห่งสนามรบมีวิธีทำให้ปืนใหญ่ยิงแม่นได้อย่างไร ปืนใหญ่เป็นปืนที่มีอำนาจทำลายล้างสูง จนได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งสนามรบ วิธีทำให้ปืนใหญ่ยิงแม่นนั้น มีด้วยกันอยู่ 3 ส่วนครับ 1. ผู้ตรวจการหน้าเปรียบเสมือนตาของปืนใหญ่ เป็นผู้ค้นหาเป้าหมาย ส่งพิกัดการยิงไปยังส่วนที่ 2 และจะสามารถรู้ได้ว่าปืนนั้นยิงโดนหรือไม่โดน 2. ศูนย์อำนวยการยิง เปรียบเสมือนสมองของปืนใหญ่ เป็นผู้คำนวณค้นหาหลักฐานการยิงไปยังส่วนที่ 3 ส่วนที่ 3 หมู่ปืน เป็นส่วนที่มีหน้าที่ในการใช้ปืนใหญ่ เพื่อยิงกระสุนไปยังเป้าหมาย โดยนำหลักฐานการยิงจากศูนย์อำนวยการยิงมาตั้งให้กับปืน บรรจุกระสุนแล้วทำการยิงออกไป การทำงานของปืนใหญ่ไม่ง่ายเลยนะครับ จะใช้หลายตำแหน่งมาประกอบกัน ซึ่งจะขาดไม่ได้เลยสักตำแหน่งเดียวนะครับ